Concentrate Liquid Collagen เป็นคอลลาเจนฟอร์มใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นใน industry มาก่อน
ครับ
มันเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยให้ผิวของคุณ เรียกว่าแก้ปัญหาทุกโครงสร้างผิว ไม่ใช่แค่คอลลาเจน
อืม
นะคะ แต่มันยังมี ceramide ที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของความชุ่มชื่นของผิว
อืม
เกราะปราการของผิว
อืม
มีตัว Bonito Elastin ที่พี่จะกลับมาผิวเด้งได้ และมีความ smooth ได้รูขุมขนพี่ดีขึ้น ผิวพี่จะออร่าขึ้นจากภายใน และที่สำคัญพี่จะสัมผัสได้คือความ smooth และมันมาในรูปแบบของ
ฮะ
สิ่งนี้ เคยเห็นปะ
ไม่เคย
ใช่ พี่เคยวูดดี้เคยเห็นสิ่งนี้ไหมตอบจากใจ
ไม่เคยครับ
เดินทางมาทั่วโลกไม่เคยเห็นคอน้ำแข็ง
ไม่เคยเห็นในฟอ รู้ว่ามันฉีกนะ แต่ว่าไอไม่เคยเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
เทน้ำมาให้เลยเลย เมย์เป็นคนที่เสียเงินกับงานวิจัยมาทุกที่ แต่เต็มเซลล์จุฬาฉันก็จ่าย
แล้วต้องใส่น้ำแข็งเหรอ ถ้าไอไม่กินไอ
ไม่กินน้ำแข็งได้
ถ้าไอไม่กินเย็นได้
ได้เลย แล้วพี่วูดดี้ลองทาน ห้ามโกหก
รสชาติเป็นกลาง ไม่หวาน
อร่อยไหม
หอม
No sugar
ไอไม่รู้คำว่าอร่อย มันคือยังไง แต่ว่าไอรู้สึกว่า ไอสามารถทานได้ต่อเนื่อง
ถูกต้องเราเราอยากให้เขากินแทนน้ำตาลเพราะนี่มันไม่มีน้ำตาลเลยคือ no sugar
และไอรู้ว่ามีสารความหวานบางอย่างอยู่ใส่อะไรเข้าไป
สารให้ความหวานคือสตีเวียบวกซูโครส
โอเค
ที่ไม่กระตุ้นอินซูลิน
ทำไมเออทำไมอยู่ถึงเลือกสองตัวนี้
สองตัวนี้ผสมกับ erythritol ไปด้วยนะคะเพราะว่ามันต้องหนึ่งซูโครสใส่มากอันตรายไม่ดี
อืม อืม
แต่ซูโครสใส่ในปริมาณที่เหมาะสมและไม่กระตุ้นอินซูลิน
อืม
ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานทานได้
อืม
และ ศูนย์เปอร์เซ็นต์